สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะมาพบกับ MamyAnn อีกแล้วนะคะ มีชุดคลุมท้องสวยๆแบบใหม่มาแนะนำคุณแม่ค่ะ วันนี้มาชุดใหม่อย่างเดียวไม่พอมีโปรโมชั่นใหม่มาด้วยนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะ ต้อนรับวันแม่เนาะต้อนรับเดือนสิงหาคมนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลย ส่งฟรีตั้งแต่ชุดแรกแล้วก็ 2 ชุดขึ้นไป มีส่วนลดให้ 2 ชุดลด 100 บาทนะคะ 3 ชุดก็เดี๋ยวมีส่วนลดเพิ่มให้อีกเนาะหรือถ้าคุณแม่ไม่ได้ซื้อเป็นชุด คุณแม่จะซื้อเฉพาะเลกกิ้งชุดชั้นในกางเกงในอะไรเงี้ยได้ไหมแม่แอนได้ค่ะเดี๋ยวแม่แอนจะมี เขาเรียกอะไรนะ ถ้าซื้อครบเท่านี้ก็จะได้ส่งฟรีเช่นเดียวกันเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูดีกว่าว่ารอบวันนี้มีแบบไหนยังไงบ้างนะคะ เริ่มชุดแรกที่แมนใส่เลย คุณแม่ขารุ่นนี้อยากจะแนะนำมากตัวนี้เป็นงานป้ายMamyAnn นะคะ คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดและที่สำคัญเปิดให้นมน้องได้นะคะ ตัวนี้จะมีซิปเปิดให้นมแนวตั้ง คือเนียนมากเลยเนาะดูไม่ออกเลยว่ารุ่นนี้ให้นมน้องได้มีสายผูกหลังเหมือนเดิมนะคะ กระเป๋าสองข้างค่ะ ขนาดและราคาขึ้นตามนี้เลยตามหน้าจอด้านบนได้เลยนะคะ คุณแม่ ถ้าคุณแม่สนใจ คุณแม่สามารถบอกว่าสนใจ F1 ใต้คลิปนี้ได้เลยแม่จะได้รีบทัก inbox ไปหาคุณแม่เนาะหรือจะแคปหน้าจอแล้วทัก inbox หรือว่าทักไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แนะนำเลยคุณแม่ค่ะ รุ่นนี้มีไม่เยอะนะอ่ะมาดูรุ่นต่อไปกัน รุ่นต่อไปมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงานป้ายของที่ร้านเช่นกัน คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอด และที่สำคัญเปิดให้นมน้องได้นะคะ จะมีซิปเปิดให้นมแนวตั้งเนาะ มีสายผูกหลังใส่ยังไงก็ผอมคุณแม่ค่ะ ลายดอกไม้โทนสีน้ำตาลอ่อนๆก็ดูเรียบร้อยนะ สีขาวก็แบบอุ๊ยลายสตรอเบอรี่ชัดเจนจังเลยนะคะอ่ะแล้วแต่ชอบแล้วกันคุณแม่ รุ่นนี้ขายดีแล้วแบบว่าคุณแม่ใส่แล้วสวยกันมากเลย รุ่นต่อไปมาดูราคาเบาๆกันบ้าง รุ่นนี้เลยโอ้โห ใส่คลุมท้องสวยจริงๆคุณแม่ ไม่ท้องก็ใส่ได้นะคะ ท้องยิ่งใส่สวย ด้านข้างเขาจะแบบมี detail เสริมด้วยผ้าชีฟองนะคะ ตัวชีฟองตรงนี้มีซับในนะ แต่ตัวเสื้อจะไม่มีซับใน แต่ถามว่าบางไหมก็ไม่ได้บางจนน่าเกลียดค่ะคุณแม่ เมื่อเช้าแม่แอนใส่ถ่ายแบบคือไม่ต้องใส่กางเกงซับในก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างมันจะมีสายไขว้ไว้ปรับระดับได้ด้วย ใส่ยังไงก็ผอมแน่นอนค่ะคุณแม่ค่ะ ชุดนี้ส่งฟรีด้วยนะคะ ถ้าชอบจัดไปได้เลยนะ รุ่นต่อไปค่ะ มาดูแบบสดใสกัน โอ้โหคุณแม่คะรุ่นนี้สีสันสดใสมาก ใส่สบายและจะบอกว่านอกจากจะคลุมท้องได้ถึงคลอดนะคะ ยังเปิดให้นมน้องได้สามารถแหวกแบบนี้ได้เลย ด้านหลังมีสม็อกด้วยนะคะ มันจะดูแบบไม่เล็กนะ คือรอบท้องได้ถึงคลอดค่ะคุณแม่ค่ะชุดนี้ดีงามใส่สบายอะลายปักเนี่ยบอกว่าจัดเต็มมากเลยค่ะอ่ะใครใส่ชุดนี้นะ มีแต่คนทักคนชมแล้วก็ถ่ายรูปขึ้นแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นแบบใหม่ล่าสุดเลย รุ่นต่อไปมาดูลายสก๊อตสี สีฟ้ากันบ้างค่ะ รุ่นนี้นะคะคุณแม่สีฟ้าวันนี้มีให้เลือก 2-3 แบบอยู่นะ รุ่นนี้ก็จะเป็นกระดุมจริงให้นมน้องได้ ลายสก๊อตเป็นผ้าฝ้ายใส่สบายไม่ร้อนค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องใส่กางเกงซับในรอบท้องได้ถึงคลอดเลย รุ่นนี้ถ้าใครสนใจก็ F คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ รุ่นนี้น่ารักอ่ะแล้วเป็นเดทยาวด้วย เวลาคุณแม่สวมใส่ก็จะได้แบบไม่กระดกด้วยเนาะรุ่นต่อไปมาแล้ว โอ้ยน่ารัก เกาหลีสุดๆเลย รุ่นนี้จะเปิดให้นมน้องได้ 2 แบบนะคะ คุณแม่จะเปิดจากซิปก็ได้เหมาะกับการเอาใส่กลวยปั๊มนมเนาะมีทั้งสองข้างเลย หรือคุณแม่จะแกะจากกระดุมก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะเป็นกระดุมจริงนะคะ มีสม็อกใต้อกเหนือท้อง ตัวกระโปรงเป็นอัดพลีทค่ะคุณแม่ ไซส์และราคาตามนี้เลยนะคะ 2 ชุดลด 100 นะ ถ้าชุดเดียวส่งฟรีให้เลยค่ะคุณแม่ สวยนะรุ่นนี้ใส่แล้วบอกว่าไม่เหมือนแม่ท้องเลย แล้วหลังคลอดเราไปใส่ต่อได้อีกนะคะ รุ่นต่อไปค่ะ มีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีที่แม่แอนเพิ่งลงขายไปค่ะคุณแม่ค่ะ ถ้าคุณแม่สนใจรีบสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ตัวกระโปรงมีซับในให้ด้านบนไม่บางนะคะ คุณแม่ค่ะ งานสวยคือช่วงไหล่อ่ะคุณแม่สามารถแบบปาดไหล่ลงมาอีกนิดนึงเซ็กซี่เบาๆได้นะคะ รุ่นนี้สวยจริงๆแล้วแบบว่าโอ้โหรอบท้องได้ถึงคลอดเลยค่ะรุ่นต่อไปมาดูโทนสีชมพูกันบ้าง โอ้ยเกาหลีมากคุณแม่ค่ะจะบอกว่ารุ่นนี้อยู่ในแม่แขวนดูธรรมดามาก แต่พอไปลองใส่แล้วเฮ้ยคุณแม่ใส่สบายแล้วทรงสวยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะแบบเป็นโบแบบด้านข้างเฉียงๆแบบนี้เลย สวยแล้วแบบผ้าเนื้อดีอ่ะตัวนี้คือไม่ต้องใส่กางเกงซับในแล้วใส่ออกงานได้ด้วยนะคะ งานบุญงานบวชคุณแม่ค่ะจับจองได้เลยนะคะ รุ่นต่อไปมารุ่นที่แบบใส่สบายๆกันบ้าง เอาใจคุณแม่ที่แบบชอบสไตล์ผ้ายืดเนาะตัวนี้เป็นผ้ายืดนิ่มเด้งของร้านแม่แอนแม่แอนผลิตมาแบบไม่ต่ำกว่า 2,000 ตัวแล้วนะคะสำหรับผ้าตัวนี้ใส่สบายมากจริงๆ แล้วตัวนี้แม่แอนทำพิเศษ คือรุ่นนี้เปิดให้นมน้องได้ค่ะคุณแม่ เปิดให้นมน้องได้ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลย วันนี้เอามาทั้ง4สีเลยนะคะ งานปักมุกน้องกระต่ายน่ารักมาก มีสีเทานะคะ สีฟ้าค่ะอุ้ยวันนี้สีฟ้าเยอะเหมือนกันนะ สีชมพูค่ะ แล้วก็สีดำนะคะรุ่นนี้สีชมพูใกล้หมดแล้ว <laughs> ถ้าคุณแม่เล็งสีชมพูไว้อยู่ต้องรีบจองนะคะ ไม่น่าจะถึง 5 ชุดแล้วนะคะ รุ่นต่อไปค่ะ รุ่นนี้เน้นใส่สบายๆ เป็นผ้าผิวๆ เย็นๆ รอบท้องได้เยอะๆ ค่ะคุณแม่ค่ะ ดีไซน์ก็แบบเก๋ๆ เรียบๆ แต่ดูดีเนาะ รุ่นนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่บอกว่าโอ้ยอยากได้ชุดใส่อยู่บ้านใส่แบบชิลๆอะไรอย่างงี้ ตัวนี้ก็แนะนำค่ะนะคะ รุ่นต่อไปมาดูแบบสไตล์ผ้ายืดสีกรมท่ากันบ้าง เฮ้ยคุณแม่คะ รุ่นนี้เหมาะกับคุณแม่ท้องไตรมาส1ไตรมาส2แล้วก็คุณแม่ที่ไม่ได้ท้องก็สามารถใส่ได้ด้วยนะคะ ผ้าเนื้อดีมาก นุ่มเนียนยืดหยุ่นใส่สบาย และที่สำคัญไม่ต้องรีดด้วยนะคะอ่ะใครชอบสไตล์นี้ก็จัดไปได้เลยเนาะอ่ะอันนี้เป็นสไตล์เดรสเชิ้ตเช่นกัน รุ่นนี้เป็นสไตล์เดรสเชิ้ตนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเปิดให้นมน้องได้ เป็นงานป้าย MamyAnn นะคะ กระดุมยาวเลย คุณแม่ปลดให้นมน้องได้เลย มีสายผูกหลังให้รอบท้องได้ถึงคลอด ผ้าผิวเย็นเนื้อดีแค่เป่าๆก็ได้แล้วคุณแม่ค่ะไม่ต้องแบบรีดเน้นนะคะ ตัวนี้รีดง่ายยับยากค่ะรุ่นต่อไปก็ยังมีความสวยอยู่อุ้ยคุณแม่คะรุ่นนี้ไซส์ M ของเข้ามาเพิ่มแล้วนะ ตอนนี้ XL หมดเกลี้ยงค่ะ XL ขายดีมากคุณแม่ รุ่นนี้จะเป็นซิปให้นมแนวตั้งนะคะ ซับในทางตัว งานป้าย MamyAnn จริง ๆ ชุดนี้ราคามี 690 790 แต่แม่แอนไม่ขาย เพราะแม่แอนผลิตเองแล้วอยากให้คุณแม่ได้ใส่ชุดสวยๆนะคะ รุ่นนี้ไซส์ M แค่ 590 บาท คุณแม่ค่ะดีงาม มี 2 สีนะ สีฟ้าน่าจะเป็นไซส์ XL ค่ะ อุ้ยสีฟ้ามี XL แต่ว่าเหลือแค่ชุดเดียวนะคะ ส่วนสีเหลืองยังพอมีค่ะคุณแม่ รุ่นนี้ใส่แล้วสวยแล้วแบบโอ้ยใส่แล้วขับผิวน่าดูเลยนะคะ รุ่นต่อไปเป็นชุดที่อยู่ในหุ่นนะคะ รุ่นนี้เลยขายดีตลอดกาลนะคะ แล้วก็มีรีวิวจากคุณแม่ผู้ประกาศข่าวช่องไทยรัฐด้วยนะคะ รุ่นนี้มีสีชมพู สีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะคะ คุณแม่คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดเลย แล้วก็ใต้ระบายจะมีใต้เสื้อครอปนะคะ จะมีซิปเปิดให้นมแนวนอน เปิดได้ทั้งสองข้างซ้ายขวา ไม่ต้องใส่กางเกงซับในแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นผ้าฮานาโกะเนื้อนุ่มเนื้อดีรีดง่ายยับยากอีกแล้วค่ะมาดูรุ่นต่อไป เป็นสไตล์เอียมคุณแม่คะรุ่นนี้เอียมขายดีมาก จะบอกว่าได้ทั้ง2ชิ้นนะคะ ได้ทั้งเสื้อ แล้วก็ได้ทั้งเอียมเลย เป็นเอียมยีนแบบผ้านิ่มนิ่มผ้านิ่มเนื้อดีใส่สบายรอบท้องได้เยอะนะคะ รุ่นนี้ใครชอบรีบจัดไปได้เลยนะคะ รุ่นต่อไปเป็นไซส์2ชิ้นใกล้หมดแล้วนะ คุณแม่คะอย่าคิดนาน รุ่นนี้แบบว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแถมเสื้อคลุมไปให้ด้วย รอบท้องได้ถึงคลอดเลยอ่ะรับสีไหนดีคุณแม่ใกล้หมดแล้วจริงๆนะคะ รุ่นต่อไปเป็นสไตล์ผ้ายืดนิ่มเด้งเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นคนละลายกันเนาะอันนี้ก็อุ๊ยอันนี้ก็ฟุ้งฟิงไม่แพ้กันเลยอ่ะมีสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเทาค่ะคุณแม่ค่ะ นี่น่ารักเปิดให้นมน้องได้ ตรงชายกระโปรงก็บอกว่ามีแต่งซีทูนะคะ ไม่โป๊แล้วเดทตัวในคือไม่สั้นค่ะคุณแม่ค่ะเดทตัวในยาว 38 39 เลยนะคะ ไม่ถือว่าสั้นค่ะถ้าคุณแม่อยากได้แบบรอบท้องได้ถึงคลอดนะคะ ใส่สบายๆแม่แอนแนะนำรุ่นนี้ค่ะคุณแม่ใส่สบายมากคือแฟด2แฟด3ก็เอาอยู่นะคะ มี2สี สีโอรสแล้วก็โทนสีเหลืองค่ะ ถ้าสีเหลืองไม่ต้องใส่กางเกงซับในนะคะ แต่ว่าสีโอรสอะถ้าใส่อยู่ใน indoor หรือว่างานแต่งโรงแรมอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่กางเกงซับในก็ได้ ยกเว้นว่าคุณแม่จะแบบจะต้องไปเดิน outdoor จริงๆอ่ะอันนั้นค่อยใส่ก็ได้เนาะมาดูเลกกิ้งกันบ้างค่ะคุณแม่เป็นเลกกิ้งที่ใส่สบายที่สุดสำหรับแม่ท้องเลยนะคะ อันนี้เป็นงานที่แม่แอนผลิตเองนะคะ โรงงานในไทย โอ้โห คุณแม่คะเนื้อผ้าเนื้อดีมาก ใส่สบายการตัดเย็บนี่คือแบบแข็งแรงมาก คุณแม่ใส่ได้ตั้งแต่ท้องแรกจนถึงท้องที่ 3 เลยนะคะ แล้วราคาไม่แพงด้วย 350 บาท คุณแม่ค่ะจากปกติเท่าไหร่นะ 390 หรือ 490 เนี่ยแม่แอนจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะมี 2 ไซส์ให้เลือกด้วย ไม่ได้ free size ตั้งแต่ 32 ถึง 50 นะ อันนี้แบ่งเป็น 2 ไซส์ให้คุณแม่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณแม่สวมใส่จะได้แบบไม่เขาเรียกอะไรไม่หลวมจนเกินไปเนาะกำลังสวยเลยมีทั้งหมด 3 สีค่ะ สีกรมนะคะ สีเทาแล้วก็สีดำสีดำเนี่ยคุณแม่ซื้อกันไปเยอะมาก เพราะว่าเอาไว้ใส่ทำงานได้ด้วยนะคะอ้าวลองเลือกดูค่ะคุณแม่ค่ะจะรับสีไหนไซส์ไหนแจ้งแม่แอนได้เลย เพราะโปรนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไม่ได้ซื้อเป็นชุดเนาะคุณแม่ซื้อเป็นเลกกิ้งซื้อเป็นกางเกง ชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่สามารถเอามารวมกัน แล้วก็ถ้าซื้อครบเท่านี้แม่แอนก็ส่งฟรีให้นะคะ มาดูเลกกิ้งขาสั้นค่ะอันนี้จะเป็นขาสี่ส่วนก็คือเลยหัวเข่าไปนะคะ คุณแม่จะอยู่กลางๆหน้าแข้งเนาะ ตัวนี้ก็จะมี 3 สีเช่นกัน แล้วก็มี 3 ไซส์ราคา 290 บาท คุณแม่ค่ะโอ้โห งานดีมากขอดูตะเข็บการเย็บได้เลยนะคะ คุณแม่ไม่ใช่งานจีนนะรุ่นต่อไปพอเรามีกางเกงแล้ว ถ้าคุณแม่อยากได้สไตล์เสื้อตัวนี้คุณแม่ขาจะเป็นแบบเซ็ตคุณแม่ใส่เป็นเซ็ตคู่กับน้องก็ได้ หรือคุณแม่จะซื้อแยกเอาเฉพาะเสื้อหรือว่าจะเฉพาะ bodysuit ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาไว้เปิดให้นมน้องหลังคลอดเนาะแต่ตอนนี้เราท้องอยู่เราใส่ตั้งแต่ตอนท้องเลย จะได้คุ้มกันไปยาวๆนะคะ มี2สีให้คุณแม่เลือกค่ะ สีฟ้านะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีฟ้านี้เอาไว้ใส่ช่วงวันแม่นี้ได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บางสีมันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ รุ่นต่อไปค่ะ มาดูตัวนี้กันดีกว่า น้องส้มของเราขายดีมาก จะบอกว่าใกล้หมดแล้วนะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดุมจริงให้นมน้องได้ด้วย ให้นมแบบไม่รั้งงานป้ายของMamyAnn แต่ว่าราคาเบามากคุณแม่ ราคาไม่แพงตัวกระโปรงมีซับใน เนื้อผ้ารีดง่ายหยับยากอีกแล้วนะคะ เอาใจคุณแม่ท้องเลย รุ่นนี้ใส่สบายแล้วก็แบบโอ้ยใส่แล้วผอมจริงๆเนาะอ่ะฝากชุดนี้ไว้ด้วยนะคะ น้องส้มของเรา อันนี้คือแบบทั้งหมดแล้วก็โปรใหม่คุณแม่อย่าลืมนะ โปรนี้แม่แอนให้จนตลอดเดือนสิงหาคมเลย เอาถือว่าเป็นโปรสำหรับวันแม่เลยนะคะอ่ะถ้าสนใจแบบไหนเดี๋ยวทัก inbox มาหรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวแม่แอนดูแลให้นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ